ตัวแรกมาแล้ว ชู ชูเธอ พูดแล้วโอ้ใส่ โอ้ โอ้ บาด โอ้
สอง
โอ้ลากเรือเลยวะ พูดแล้ว ชันเรือ
น้ำนี่ ผมว่าอยู่ที่น้ำเย็น
เข้าสู่ภารกิจ ไม่ได้การนี้ ทำเลทำเล
ไม่เป็นไร้
โอ มอนนะ โดดข้างโดดแน่เหรอ
เดี๋ยว
บอกมันไอ้ไหนบ่ บอกว่า
เดี๋ยวสงสารนี่นา
ทำเลบรรยากาศยามเย็นเนาะ ตัวแรกมาแล้ว ชูชูเธอ พูดแล้วโอ้ใส่ แต่ว่าไงไปไหนเนาะ นี่ครับตัวแรกครับผม เอาเสียกลามไปวะน่ะ ลามมัดวะมัดเลยเนาะ
น้ำกันมีเชือก
มีอยู่เอาเทียมไหม
ไหนกันบ้าง แต้มแดงมาแล้ว
แต้มแรกมาแล้วพี่น้องแต้มแรกมาแล้ว แต้มแรกของฉันนะครับผม นี่ฮะ ตัวนี้ ประมาณ100 กิโลครับผม <laughs> คำๆนะพี่น้องเด้อ นี่ครับตัวแรกครับผม ตึกเรียบร้อย เดี๋ยวจะลามมัดลามไปในลำเรือครับผม นี่แหละครับอุปกรณ์ ลามไว้ครับผม ลามสั่งอายุครับเตียกนี่ ไม่ต้องห่วง
ร้านขวาครับ ตะกี้ซื้อเป็นโซ่ตัว
เดี๋ยว
หนีบแก๊บเลยนะ
อ๋อ
เป็นตัวหนีบนะ ที่โตละห้อยเพิ่มงาน
นี่นะฮะตัวแรกของเรา
เด็ดนิ้วแสดงว่าเด็ดนิ้ว
เด็ดอยู่ นี่ ไป วนแหละมึง แต้ม
มาแล้ว มีสอง
มันต้องมีสองมีสามไปพูดดิ ดินเข้าไป
มีเดียว
โอ้ย โอ้ย ปาด โอ้
เข้าใจไหม
โอ้ลากเรือเลยวะ นี่ละนี่ละมองมัน เจอเยอะเด็ดเข้าไป โอ้ไอ้ที่ฟัง
โอ้
ข้องไว้บอกเมื่อกี้นะ มัดเรือไว้บ่ โอ้เคยถามมา นี่แหละครับ แต่มีสองครับผม หมายต่อแรงๆครับพี่น้องตัวนี้ไส้โลฮะโลบวก มันๆพี่น้องมันๆ โอ้ดีตรง ลามไปก่อนพี่น้อง <laughs> save เหยื่อ save เหยื่อ
มันมีตัวแล้วมัน
นี่ตัวก็แม่นเลย แต่จะเบ็ดแล้วเกาะเรือ เรียบร้อยเลย โอ้
แล้วเลยนะ โอ้บ่ต้องแล้วเลย คือมันก็ให้แล้ว
พี่น้อง <laughs> ป่าเด่นยุบยุบยุบอยู่ป่าหญ้าแหละ แล้ว
เบ็ดเขาบอกขึ้นกอเสียที่ไหน ไปทั่ว
โอ้ยมองแล้วไปแล้วนะ ไปพูดละ
นี่นะ นี่
ไม่ไปใช่ป่ะ
บัว
โอ้มันหัวสูบป่าใหญ่ดีป่ะ
ดี
ที่ซัวแต่ไป <laughs> เสียสัตว์เกิดเลย ไปแล้ว พี่น้อง มื้อนี้เขาก็พอสักนี้นะครับ <laughs> ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เวลา6 โมงกว่าจะทุ่มแล้วครับผมเดี๋ยวเก็บของกลับบ้านแล้วฮะ ครับ ตอนคลิปนี้ก็ ฝาก ให้พี่น้องนะครับผมกด subscribe กดติดตามครับผมช่องน้ำไม้ Channel ความนะเพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้องเนาะ แล้วมื้อนี้ก็ต้องเอาเข้ามาบ๊ายบายสวัสดีครับไว้พบกันคลิปหน้าครับผม